Hello
ฮัลโหล
มื้อเช้าอะไรจ้าวันนี้
โอ้หลายอย่างเลยจ้า
เหรอ
ฝีมือกุ๊กเหน่ง
อ๋อ
ฝีมือกุ๊กเหน่งสำหรับผู้ป่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีอะไรบ้างครับ เข้ามาดูสิจ้า
โอเค
เออ
มีแกงเลียงฟักทอง
เนี่ยแกงเลียงฟักทอง
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
น้ำพริกเต้าหู้
พริกเต้าหู้
แล้วก็
ข้าวต้ม
ข้าวต้มข้าวกล้อง
เว้ย ข้าวต้มข้าวกล้อง
แล้วก็มีกล้วยหอม
กล้วยหอม
หนึ่งผล
หนึ่งผลแต่ว่า
ให้กินครึ่งผลพอ
ได้ <laughs> เพราะว่าถ้ามากเดี๋ยวอิ่ม
อืม
นะครับนี่คืออาหารมื้อเช้า สำหรับ ฝีมือของกุ๊กส่วนตัวครับ
อืม
กุ๊กเหน่งครับผม
อร่อย
อร่อยจ้ะ ต้องแจ้งท่านผู้ชมนิดนึงครับเนื่องจากว่า ผ่าตัดลำไส้เนี่ยจะต้องกินเป็นอาหารอ่อนเนาะ
ใช่
ก็เป็นข้าวต้มโจ๊กอะไรประมาณนี้ ตอนนี้กินได้ประมาณ10 กว่าวัน เพิ่งผ่าครั้งใหม่เนี่ยนะ ท่านถ้าจะข้าวสวยเลยก็ ยังไม่อยาก กล้าหาญขนาดนั้นนะครับ มันอาหารที่ทำเนี่ยนะครับ แหมเมื่อกี้คุณเหน่งเขาบอกว่า กุ๊กเหน่งเฉยๆไม่สุภาพ ต้องบอกว่าขอแก้คำใหม่นะครับ กุ๊กคุณเหน่งนะครับต่อไปจะต้องเป็นครัวคุณเหน่งซะละกำมัง สำหรับดูแลผู้ที่ต้องการ อาหารที่ สำหรับสุขภาพในอนาคตนะครับอันนี้ตั้งความหมายความหวังไว้ <laughs> คงจะต้องเป็นเช่นนั้นแหละ เอาละครับเดี๋ยวจะลงมือชิมแล้วไม่ใช่ชิมมาเอาของจริงเลย ข้าวต้มนี่เป็นข้าวต้มกล้องข้าวกล้อง เดิมทีเนี่ยข้าวกล้องก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เนาะด้วยเรามาติดอาหารที่เป็นข้าวสวย
ข้าวกล้องอ่ะถ้าเมื่อก่อนเราไม่ค่อยกินเพราะว่ากินข้าวกล้องกับแกงกับอะไรจะไม่ค่อยอร่อย แต่ต้องเปลี่ยนละลายพฤติกรรม
หลายพฤติกรรม
พอระยะหนึ่งเราก็รู้สึกว่าดี
โอ้รสชาติดีเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ดูแกงเลียงนะครับ โอ้คำใหญ่ด้วย
ฟักทองใส่เต้าหู้ ทองปลูกเอง กะเพราปลูกเอง
แกงเลียงอะไรอะแม่
แกงเลียงฟักทอง
ฟักทองอะ
ฟักทองนี่ก็ปลูกเองแต่ว่าเต้าหู้นี่ต้องซื้อเขายังทำไม่เป็น
<laughs> เต้าหู้
แล้วเราใส่กะเพราแทน เพราะวันนี้เรามีชากะเพราแล้วไง เราก็เลยใส่ดอกกะเพรา
เพิ่มไปอีก เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เราไม่ได้ใส่มังลัก แมงลักไม่มี
รสชาติสุดยอดครับท่านผู้ชม ลองทำดูนะครับ แนะนำครับ แนะนำจริงๆ อันนี้จะเป็นอะไรนะ น้ำพริกเต้าหู้
น้ำพริกเต้าหู้
ก็เป็นเต้าหู้
ใส่ขิงเอา
ใส่ขิงไม่ใส่พริกนะครับท่านผู้ชม
ใส่เม็ดนึง
ใส่เม็ดหนึ่งให้มันมี รสว่ามีรสเผ็ดนิดนึง ชิมอีกทีครับ ไม่ได้กินเลย โอ้ สุดยอด ไข่ต้มไม่ต้องพูดถึงนะครับ รสชาติ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมนั่นเอง
ปิดยัง
กล้วยหอมไม่ต้องบอกนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยครับ แต่ว่า จะมีอะไรนะก็เรียกว่า
ที่สวนเรามีเอง
สวนเรามีเอง แล้วก็ กล้วยหอมจะมีน้ำตาลค่อนข้างสูงเนาะ แป้งเยอะ นั้นต้อง คนไม่สบายต้องน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ย ได้มากอยู่ครับ เอาละครับ วันนี้ เป็นการเขาเรียกว่ารีวิวอาหาร รีวิวอาหารคุณเหน่งมั้งครับ ตาหวังรีวิวอาหารคุณเหน่งนะครับ เป็นตอนนี้ ขอบคุณสวัสดีครับท่านผู้ชม มีอะไรเราจะ นำเสนอ ต่อไปนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับสำหรับการติดตามชม